หายคิดถึงจิน BTS โพสต์ภาพแรกหลังเข้ากรม ล่าสุดวันที่ 4 มีนาคม 2023 จินสมาชิกวง BTS ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมเป็นครั้งแรก หลังจากที่เข้ากรมไปเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2022 โดยโพสต์นี้หนุ่มจินได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับเพื่อนร่วมวง อีกสองคนคือเจโฮปและจีมิน พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า ยินดีต้อนรับ หนุ่มจินสวมใส่ชุดเครื่องแบบทหารยืนอยู่ตรงกลาง คาดว่าเจโฮปและจีมินมาเยี่ยมที่ฐานฝึก และต้องบอกเลยว่า ภาพนี้ทำแฟนคลับทั่วโลกฮือฮา ทั้งยังชื่นชมในความหล่อของพี่ใหญ่ของวงด้วย ในขณะเดียวกัน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 1 มีนาคม หนุ่มจินได้รับยศเป็นทหารชั้นหนึ่ง หลังจากรับใช้ชาติอย่างขยันขันแข็งในกองทัพ